สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าทุกท่าน วันนี้มารีวิวส่งงานลูกค้างานตาลปัตรย่ามหมอนอิงงานโลโก้นะคะ แล้วก็มีปักสัปทนด้วย ลูกค้าเลือกเป็นแนวสีขาวครีมทั้งหมดเลยค่ะ ขอบคุณบริษัท Agc มาณที่นี้ด้วยนะคะ สามารถเลือกได้ทุกสีเลยนะคะ ตามธีมสีการจัดงานของลูกค้าค่ะ อันนี้เขาจะเป็นขาวครีมทั้งงานกฐินเลยค่ะ ท่านใดสนใจสินค้าก็ทักสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ไลน์ร้านสะพานบุญคือ แอทสะพานบุญหนึ่งศูนย์เก้าค่ะ ส่วนราคาสินค้าทั้งร้านทุกชิ้นดูที่หน้าเว็บไซต์ร้านได้เลยค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท สะพานบุญหนึ่งศูนย์เก้า ดอท คอม ค่ะ ท่านที่สนใจงานปักชื่อสั่งกันช่วงนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าถ้าช่วงใกล้กฐินแล้ว งานจะเยอะแล้วช่างปักไม่ทันนะคะ จะมีบางส่วนที่ไม่สามารถปักชื่อได้นะคะ ต้องเอางานแบบสำเร็จรูปไปค่ะ ร้านสะพานบุญเปิดจันทร์ถึงเสาร์ แปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็น ร้านเราหยุดทุกวันอาทิตย์นะคะ สินค้านี้ส่งต่างจังหวัดก็ได้นะคะ ส่วนท่านไหนที่อยู่ใกล้กันก็เรียกรถเรียก Grab Lalamove มารับที่หน้าร้านได้นะคะ สวัสดีค่ะ